ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดเลขกล่องของขวัญอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปิดความหมายดีๆ ในปี 2566 ครับ เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้ไปจับฉลากนะครับกับพวกพี่ๆนะสมาชิกในวงครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้แต่งหน้ายังไม่เสร็จเลยนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนแต่ว่ามาจับรางวัลกับพี่ๆนะครับต้องบอกเลยว่าครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆเลยนะครับเปิดเลขของขวัญน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับหมายเลข 24 เรียกได้ว่านะครับโอ้โหคนที่ว่าเขาจัดการจับฉลากนะครับเขาก็ได้เขียนลงไปหมายเลข 24 ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่จับได้เนี่ยนั่นก็คือคุณอาละน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองซึ่งเปิดออกมาเนี่ยก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์นะครับซึ่งพี่ละน้อยเนี่ยก็ถูกอกถูกใจมากๆส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจับได้หมายเลข 10 ครับได้ของรางวัลจากแม่นุชนะครับเป็นกล่องเล็กๆของ Chanel อันนี้เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะใครทราบแล้วบ้างคอมเมนต์มาหน่อยแต่ว่าเป็นของแบรนด์เนมของแท้นะของซอนุชนั่นเองที่ได้มาจับรางวัลกับเหล่าบรรดาสมาชิกในวงอุ๋งอิ๋งคือดวงดีมากๆนะครับนะลูกสาวดวงดีมากได้ชาแนลเลยนะสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับอ่ะวันนี้อุ้มอิ่มจะมาอ่านความหมายของหมายเลขกล่องของขวัญของน้องด้วยกันแล้วกันนะครับว่าความหมายเลขที่ 24 เนี่ย มันสื่อถึงอะไรในปี 2567 นี้นะครับเนาะหมายเลขที่ 24 นะครับเงินทองไม่ขาดมือเจรจาค้าขายดียิ่งเป็นงานที่ต้องใช้วาทศิลป์ต้องพูดคุยต้อนรับลูกค้าเข้าร้านใช้เลขนี้ดีแน่เลขมงคลสำหรับนักเสี่ยงโชคแสวงหาลาภ ขนลุกขนลุก หมายเลขที่ 24 เงินทองไม่ขาดมือเจรจาค้าขายดียิ่งเป็นงานที่ต้องใช้วาทศิลป์ต้องพูดคุยต้อนรับลูกค้าเข้าร้านใช้เลขนี้ดีแน่ เป็นนักเสี่ยงดวงแสวงหาโชคโอ้โหแม่นมากเลยครับทุกคนต้องบอกว่าก่อนคือของขวัญอุ๋งอิ๋งเนาะไปตั้งอยู่เนี่ย คือคนที่เขียนลงเนี่ยก็คือต้องแบบนะ คือเขาไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้แบบ เมคไว้ว่าต้องเป็นเลขอะไรเนาะแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้หมายเลขที่ 24 นะครับซึ่งเป็นเลขดีมากๆเลยนะเป็นเลขดีมากๆซึ่งอุ้มอิ้มเนี่ยได้อ่านความหมายให้ทุกคนได้ดูกันไปแล้วนะครับแล้วก็จดไว้นะแล้วน้องเนี่ยจับได้หมายเลข 10 ของแม่นุชนะเมื่อคืนนี้สำหรับของขวัญนะครับได้เป็นของแบรนด์เนมไปเมื่อคืนนี้น่ารักมากๆแล้วก็เราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะห่อของขวัญเองเลย นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ น่ารักมากน่ารักมากครับเนาะน่ารักมากแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยตั้งใจเราจะสังเกตได้ว่าทุกคนการที่เราจะทำอะไรให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเราทำออกมาด้วยใจจริงๆเหมือนน้องเนี่ยเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์เป็นคนที่จิตใจที่นึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนะครับ คือมันจะออกมาเป็นแบบเนี้ยทุกคนคือถ้าเป็นของขวัญเนี่ยเราสามารถให้ใครห่อก็ได้ใช่ไหม เราสามารถให้แฟนให้เพื่อนให้แม่ให้ทุกคนห่อให้ได้แต่อุ๋งอิ๋งน้องอ่ะอยากลงมือห่อเองเพราะอะไรเพราะว่า มันคือความตั้งใจจริงๆนะที่น้องอยากจะมอบให้ อยากจะเอาไปจับรางวัลอะไรแบบนี้นะครับทุกคนน่ารักมากแล้วเมื่อวานเนี้ยบรรยากาศที่น้องห่อของขวัญนะห่อไม่เสร็จแม่หน่อยได้มาช่วยห่อนะเขาบอกว่าอุ๋งอิ๋งใหญ่มาช่วยห่อนะสำหรับบรรยากาศของ การจับของขวัญเมื่อคืนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเรามองว่า บางคนเข้าไปคอมเมนต์เนาะหมอลำสาวน้อยเนี่ย เหมือนไม่ใช่หมอลำนะ เหมือนเป็นครอบครัวอะไรแบบนี้ใช่ครับทุกคนอุ้มอิ้มได้ไปสัมผัสมาแล้วเนาะหลังเวทีทุกคนคือเป็นกันเองมากนะครับ ทุกคนคือเป็นกันเองมากบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวอุ้มอิ้มจะอ่านคอมเมนต์ให้ดูเนาะสำหรับแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์ในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็คือโอ้โห มีแต่คนบอกขนลุกนะ วงสาวน้อยไม่ใช่วงหมอลำแต่เป็นครอบครัวหมอลำที่อบอุ่นที่สุดไม่เคยดูหมอลำมาก่อนไม่เคยติดตามหมอลำเลยแต่พอมาติดตามสาวน้อยรู้สึกว่าอบอุ่นมากรักครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงดวงสมพงษ์กันอีหล่าจับของขวัญได้ของแม่นุชแต่แม่นุชบอกจะมีของขวัญให้อีหล่าอีกต่างหากโอ้ สุดยอดเลยแม่นุชแม่นุชเตรียมของขวัญแบบเดียวกันไว้ให้ลูกสาวแล้วพอน้องมาจับฉลากก็เลยได้รับของขวัญแบบเดียวกันกับที่แม่เตรียมไว้ให้ลูกต่างหากขนลุกเลย อ๋อก็เท่ากับว่าของขวัญเนี่ยชาแนลเนี่ย อุ๋งอิงคือจับได้แต่ว่าของที่จะเตรียมให้ อุ๋งอิงต่างหากก็คือของชิ้นเดียวกันนะครับที่แม่นุชบอกนะใช่ไหมทุกคน ดวงกับบุญจริงๆ10ต้องเข้าแล้วลูกงวดนี้ นะ10กับ24นะครับเนาะเลข24นี่ทุกคน เชื่อว่าในอดีตนะครับพวกเขาอาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆเนาะก็จริงนะทุกคนเชื่อว่าในอดีตพวกเขาอาจจะเป็นแม่ลูกกันจริงๆจริงๆครับทุกคนมันไม่มีเหตุบังเอิญเนาะอย่างอุ้มอิ่มเนี่ยอุ้มอิ่มเมื่อก่อนอุ๋งอิงอาจจะเป็นนักร้องที่แบบโด่งดังมากๆแล้วอุ้มอิ่มก็อาจจะแบบเคยเป็นนักข่าวที่ทำข่าวอุ๋งอิงก็ได้เนาะในอดีตอะไรแบบเนี้ยคือ ขนลุกเหมือนกันคือเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญอะอยู่ดีๆอุ้มจะมารู้จักอุ๋งอิงได้ยังไงอะไรแบบนี้ทั้งที่เกิดคนละที่ แล้วก็ แต่อาจจะเป็นด้วยสายงานด้วยนะครับอุ้มอิ้มก็คืออ่านข่าวลง TikTok มานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วมาเจอศิลปินคนนี้ก็เลยแต่คนอื่นก็ไม่ค่อยทำนะในช่วงแรกๆคนอื่นแบบไม่ได้มาโฟกัสอุ๋งอิ๋งนะมีแต่อุ้มอิ้มเนี่ย คือโฟกัสน้องแล้วก็เอ็นดูแบบเราติดตาม story น้องนะครับทุกคนจนทำให้นักข่าวทุกวันนี้คือโอ้โหหันมาทำข่าวน้องเยอะมากๆนะครับก็ อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์อย่างที่ทุกคนบอกนะครับอย่างแม่นุชพ่อโจอุ๋งอิ๋งเองเขาอาจจะเคยทำบุญร่วมกันมาครับแล้วก็มาเจอกันชาตินี้จังหวะแล้วก็เวลาแล้วก็โอกาสนะครับให้มาแบบประจวบเหมาะเจาะกันพอดีนะก็เลยทำให้แบบว่า สมพงษ์กันเลยอะนะครับแล้วก็บรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนนี้คืออบอุ่นมากนะครับอบอุ่นมากแล้วก็ดูทีไรแล้วก็น่ารักไปเจอพระเอกวัดศิวดลด้วยพระเอกวัดก็คือน่ารักนะครับสำหรับเมื่อวานนี้เนาะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เมื่อวันก่อนใช่ไหมทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่อุ้มอิมก็หลงวันหลงเดือน นะครับวันนี้วันที่2แล้วนะครับก็เป็นวันที่2ของปีสำหรับอุ้มอิมเองเนาะก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนเนาะ เฮงๆปังๆนะครับใครที่ทำงานกรุงเทพมหานครก็ขอให้เจ้านายขึ้นเงินเดือนให้เยอะนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพมาอันดับหนึ่งเลยเนาะ FC Fan Club นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆมีแต่ความสุขนะครับเข้ามาในชีวิตเลยโรคภัยอย่าได้แพร่งผ่านเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความสุขนะครับเมื่อวานคนมาสวัสดีปีใหม่อุ้มอิ่มเยอะมากนะครับใน Facebook เนาะก็อาจจะไม่ได้ตอบครบก็ขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็ จะพยายามวันนี้แหละจะไปไล่ตอบให้ครบสำหรับคนที่แชทเข้ามา อวยพรปีใหม่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครจดไว้แล้วบ้าง 2410 แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยบอกความลับนิดนึงพ่อของอุ้มอิ่มข่าวกระแสน่ะได้โชคกับน้องอุ๋งอิงนะได้ลอตเตอรี่2ใบเพิ่งสารภาพมาเมื่อคืนนี้ <laughs> นะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ